เรายากเหรอ
เออเว้ายาก มีปัญหาอีหยัง ฮะ อ๊อด อ๊อดเอ้ย อ๊อดเอ้ย อ๊อดเธอมีปัญหาอะไรกับต้นไม้ อีอ๊อด ตัดเอา แงนแงนอีกแล้วแงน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 
อันนี้มันกอดต้นไม้หมดแล้วอ่ะกินต้นไม้หมดแล้วอ่ะ
อะไร
มันกอดต้นไม้หมดแล้ว
อะไรกอดต้นไม้
โอ้ยลวด ต้นไม้กอดลวด
ไฟตำเลย เครื่องข้างล่างข้างล่างข้างล่าง เสียงรถข้างล่าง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  เหม็น เหม็นน่ะ
ฮะ
มันเหม็นน่ะ ฮะพ่อมันเหม็นน่ะ
ฮะ
มันเหม็น
ก็ตะวันตกไง เขาเรียกเครือตก ใครเอาขยะมาทิ้งนี่วะ
ไม่รู้
ปรับเลยห้าพัน
เมื่อวานสูบสระได้แต่มาหอย มีแต่มาหอย ได้ปลาปลาช่อนกี่ตัวพ่อ
สี่
ได้ปลาช่อนสี่ตัว
มากระเดิด
ปลากระเดิดฝูงหนึ่ง แล้วก็หอย หอยเยอะเลยหอย หอยปัง เดี๋ยวนี้ก็ยังกินไม่หมดเลยหอย มันหลายเกิน เป็นไร
เครือตด
แล้วหน้ากากเธอไปไหน หน้ากากไปไหน หน้ากาก
นู่น
หน้ากากผ้าอนามัย
สังกะสี
และ บี เอ็ม เธอจอดไว้ไหน บี เอ็ม เธอจอดไว้ไหน บี เอ็ม
เอาเสื้อห่อหน้าเลย ตอนนี้มีแต่ฝุ่นเลย จะเป็นโรคกระเพาะ
เสื้อหัวหน้าโลกพอ
เดี๋ยวให้แม่แตงไปเอาเสื้อคลุมหน้าก่อน นี่ครับ รั้วเหล็กกันหมา ตัวนี้เอาออกไม่ได้ครับเดี๋ยวหมาออก หมามีแต่บางแก้วครับ ทางมันขี่ไล่กับพากันขี่ค่อยๆนะครับ เส้นนี้ก็จะเป็นถนน ไปบ้านสังเสียนกับ อำเภอศรีบุญเรือง ทางโน้นก็จะเป็นร้านนะครับ ขาวๆนะครับจะเป็นร้าน ร้านกาแฟแม่แตงนะครับแล้วก็ร้านค้าของแม่ยาย นู่นฮะไปขาวๆเห็นไหมครับอยู่นู่นแหละ ที่ก็มีอยู่สองที่ ตัวนี้ก็เป็นบ้านหลังใหญ่ ปลูกกล้วยปลูกทุกอย่างเลย นี่ก็ที่ว่าจะถมที่ครับนี่ ตรงนี้แหละครับ เมื่อวานก็สูบน้ำออกจากตรงนี้แหละครับ ปลาไม่อยู่ครับปลาไปบ่อหลังบ้านหมดแล้วครับช่วงที่น้ำท่วมครับ ปลาไปหลังบ้านหมดเลยสระหลังบ้านเพราะว่า บ่อมันตื้นครับ บ่อมันตื้นนะครับแล้วเวลาน้ำมามันล้นเลยนะท่วมทั้งบ้านอ่ะ <coughs> ก็ วันเสาร์ครับดินจะมานะครับรถดินก็จะมา ตอนนี้เขาติดภารกิจถมที่อื่นอยู่ ก็เตรียมรอครับนี่ ถากต้นมงต้นไม้ออกแล้วก็ จะทำการ ตัดตะแกรง ตัดตะแกรงนะครับ เป็นช่อง ประมาณรถหกล้อเข้าเทได้นะครับ ก็จะได้เอาเสากลางออกเสาหนึ่งแล้วก็ตัด แป๊บท่อนบนออกนะครับสองช่อง หนึ่งเสานะครับตัดหนึ่งเสาแล้วก็แป๊บชั้นบนหนึ่งเสามันจะมีสองช่องครับนี่ตรงนี้แหละ ให้รถหกล้อเข้าไปได้ แล้วก็ตัดตะแกรงนะครับม้วนไปไว้ฝั่งใดฝั่งหนึ่ง พอเทดินเสร็จก็ม้วนปิดอย่างเดิมครับเพราะว่าเดี๋ยวหมาออกครับบางแก้ว เขตนี้จะมาบางแก้วเยอะครับดุดุทั้งนั้นเลย เขตนี้นะครับก็จะ มีวัยรุ่นมั่วสุมกันเยอะครับอันตราย กลางค่ำกลางคืนก็ต้องรีบเข้าบ้านนะครับ แหล่งมั่วสุมมันเยอะนะครับเด็กติดยาเยอะแถวนี้ ต้องมีหมาดุดุไว้ในบ้านนะครับ หมาเมื่อไรก็ฟัดเลยครับ ก็ ฝากไปถึงสำหรับ เอฟ ซี นะครับท่านใดที่ต้องการจะมาหาผมนะครับจะมา เยี่ยมเยือนเล่นด้วยกันนะครับผมก็เชิญได้ครับ ถนน เส้นบ้านสร้างเสียนบ้านสร้างเสียนไปศรีบุญเรืองครับ ถ้ามาจากบ้านสร้างเสียนก็อยู่ซ้ายมือครับร้าน กาแฟฟาโรสังเกตง่ายๆครับป้ายเบลเลอร์ครับอยู่ข้างซ้าย นะครับถ้ามาจากอำเภอ ถ้ามาจากอำเภอ ก็จะอยู่ฝั่งขวาครับ ทางโน้นจะไปทาง สร้างเซียนแล้วก็จังหวัดหนองบัวลำพูครับไปทางจังหวัดไปทางโน้นทางทิศตะวันตกครับทางโน้นนะครับ ทางที่ผมกำลังถ่ายอยู่เป็นทางทิศตะวันตกนะครับ เอ้ยทางทิศตะวันออกจะบ้ากันละมั้ง หลังผมเป็นทางทิศตะวันตกนะครับข้างหลังผม มาแล้วครับสายแว่น มีดเมื่อกี้ทำไม่สำเร็จเลย ลืมเอาไม้ออก นะครับเชื่อมพอฟันฟันไป มาเหล็กแผ่นของมีดมันหลุดข้างใน ดำลูกเจ็กไปแล้ว ใส่ โอ้ยเอาตัวนี้มาอีกแล้ว เห็นเสื้อคลุมไหมเสื้อคลุมอะ วางอยู่ตรงแท่นโต๊ะน่ะ นี่ฮะรถดินมาแล้ว น่าจะเป็นทีมงานนี้หรือเปล่าใช่ไหมแม่ โอ้อันนี้องค์ดำ ทีมงานองค์ดำ สามชาติหน่อยดิ
เป็น
นะฮะ ทีมงานนี้ก็ <laughs> เครื่องก็น่าจะประมาณร้อย เจ็ดห้าร้อยเก้าห้าครับ ค่าจ้างคนขับแถวนี้ก็จ้างเป็นเที่ยวครับเที่ยวละสิบบาทถึงสิบห้าบาทนะครับวันรายวันไม่มีทำเที่ยวเอาครับ เดี๋ยวจะมีขากลับมา เมื่อเช้าผมได้ยินเสียงแมคโครอยู่แถวๆนี้เลยครับกงกังกงกังน่าบ่อน่าจะอยู่แถวๆนี้ อันนี้ทีมงานไหนนี่ ไปไหน เดี๋ยวต้องถากต้นไม้รอแล้วครับ ก็ ดูไปก็ประมาณหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบรถนี่แหละกว่าจะเต็ม อ่ะ เดี๋ยวให้พ่อตามาดูตอนเย็นนะครับ โอเคครับผม ภารกิจของจารย์อ๊อดวันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับนี่ นะครับรอวัน อ่าวันเสาร์นะครับดินดินจะมาลงนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ดูแล้วกันว่า อ่ารถหกล้อเขาใช้รุ่นอะไรนะครับและประมาณดินเนี่ยเยอะขนาดไหน แล้วก็เที่ยวราคาเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวจะรู้ อ่ะตอนนี้ขากลับนะครับ ทีมงานไหนนี่ นี่ขากลับครับ ตัวนี้เมกาเอ้ยเดก้า กลับมาสองคันแล้ว อ๋อนาก้อมอันนี้ทีมงานนาก้อม บุญส่งเสริม โอ้ ไอ้คันนี้มันขี่เร็ววะ ไอ้ซีรีส์นี่ คอยดูว่าจะมีใครรู้จักผมไหม โอ้ โอ้ติ๊กเกอร์หลังรถเต็มเลย เดี๋ยวสักวันเดี๋ยวผมจะบุกบ่อครับ <laughs> สักวันก็ไปบุกบ่อ ตอนนี้ยังไม่มีใครรู้ว่าผมอยู่แถวนี้ แล้วเขาไม่รู้ว่าผมทำอะไร <laughs> ครับผมฝากติดตามด้วยครับผมเดี๋ยวจะพาไปบุกบ่อ นะครับให้ เสร็จโควิดก่อน นะครับเดี๋ยวจะพาไปบุกบ่อแถว ศรีบุญเรืองนะครับแล้วก็สร้างเสียนนะครับว่ามี รถแบ็คโฮกี่คันนะครับเขตแถวนี้ ตอนนี้รถหกล้อประมาณสี่คันนะครับวิ่งวิ่งทุกวันเลยครับไม่มีวันไหนมาไม่วิ่งครับวิ่งทุกวันตั้งแต่ผมมาเนี่ย วิ่งไปนี่แหละวิ่งทุกวันเลย ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กันนะครับผมขอบคุณครับ ไปแล้วสวัสดีครับผม